ว้าว เดี๋ยวมันก็จะไม่ได้กลับแล้วทีนี้
อยู่ยาวเอง
<laughs> อยู่ยาวอีก ว่าว่าจะกลับแล้ว โดนใบปอสงสัยไม่ได้กลับ
ค่อยๆลากออกจากอาการ ได้กุหลาบ
พ่อไหน
กุเลาพี่กุเลากุเลา กุเลากุเลา
พ่อปลาอะไรอ่ะ
ใหญ่ด้วยอ่ะ
คุณเราคุณเรา
อุ้ยโลกว่าโลครึ่งอ่ะ ขอเลยพี่ไหว
ปลาอะไรอ่ะ
โล เกือบสามอ่ะ โอ้ย
พ่อปลาอะไรอ่ะ
สองโลสองโลอยู่แล้ว
พ่อปลาอะไรอ่ะ
ดีนะพี่ผูกหลีด้วยอ่ะ
เอา
โอ้ยกูเราตัวเลอเลย
ระวังระวังเบ็ดระวังเบ็ด
เบาพี่เบาเบา
หลามนี่
กูเราอะพี่
ปลาอะไรพ่อ
จะได้นะสองโล
สิบห้าฟุตปักเต็มเลยนะไม่มีคันกดเลย
พ่อปลาอะไรอ่ะ พ่อปลาอะไรอ่ะ
<laughs> ปลากุเลา โลกว่านะ ฮะ อะไรนะครับ <laughs> นี่มันชอบมาบังกล้อง วิดีโอหรือวัตถุ วิดีโออะไรนะ โอ้ยมัน ไปรถออกไปรถข้างนอกนี่บ่ยาน แต่ว่าจะเรียนเขามาสะพาน
เอาใส่สะพานพ่อ
มาสากเล่นคิดว่านี่ เอาไปนั่นต้นขยะหลาย
ลมพัดขยะลงมา
One, two, three, four.
บ่เมื่อยอยู่ อู้
โอเค โอ้ตัวนี้ตัวสวยอยู่
ติดแล้วก็สมใจแล้วล่ะ
ตัวนี้พอๆมุมเลยเนี่ย พอๆกันเลยตัวเนี้ย
อ่าเพราะตัวกี้
ผมขอบคุณหลายๆครับ อ่า เราติดติด
ว้าวเข้า
ติดไอ้ไอ้นี่ด้วยนี่ ไอ้ยังก็สามทาง
โอ้ติดปีก
สองตัวนี่บ่ติดเลยเนี่ยติดสามทางคือเดียวเลย
ไปแล้วพวกคุณโน
ติดสามทางแล้วติดแก้ม
เบ็ดตามหมาก
ใช้ได้ใช้ได้
ติดหมากได้อีก
โอ้สามทางเลย
ใหญ่ไหมพ่อ
สามทางเนี่ยเบ็ดสองตัวนี่ไม่ติดเลยเนี่ย
พ่อปลาอะไรอ่ะ
โอเคพี่พอละ อ่า ผลงานเราครับ งานสะพานปลานาเกลือครับ วันนี้เราเข้าครับ เราเข้าไปสองตัวแล้วครับ ทางนู้นเขาก็ได้กันตัวหนึ่ง กับปลาสากตัวหนึ่ง วันนี้หมานครับ เหยื่อปลาเห็ดโคนครับ